โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กที่รักทุกคนนะคะ
ดีค่ะ ทุกคน
สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องหน่วยอะไรจ๊ะแม่เต้จ๋า หน่วยอะไรจ๊ะ
หน่วย บุคคลที่หนูรู้จักค่ะ
บุคคลที่หนูรู้จักใช่ไหมคะเมื่อวันที่หนึ่งบุคคลที่หนูรู้จักคือใครคะแม่เต้จ๋า
ค่ะ ค่ะ คุณครูของหนูค่ะ
คุณครูของหนู
หนู มีหน้าที่
ค่ะ
สอนเด็กๆนั่นเอง
สอนเด็กๆให้มีความรู้ใช่ไหมคะ
ความรู้ ค่ะ
แล้วก็แล้วเด็กๆล่ะคะแม่เต้จ๋า
และเด็กๆล่ะคะ ก็มีหน้าที่ตั้งใจเรียนหนังสือ ตั้งใจฟังคุณครูทำงานนะคะ ทำการบ้าน
ทำการบ้านสวยๆด้วยนะแม่เต้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้วันที่สองของหน่วย
บุคคลที่หนูรู้จักค่ะ
บุคคลที่หนูรู้จักวันนี้นะคะ เอ๊ะใครเอ่ยแม่เต้จ๋า
ค่ะ
ใครมีหน้าที่ส่งจดหมายติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ใครมีหน้าที่ส่งจดหมา
ติ๊กตอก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 เอ๊ะเด็กๆตอบได้ไหมอ่ะฟังแม่นะ
ยใครนะ
จดหมายเล็กใหญ่ เขาส่งให้ได้
เขาส่งให้ได้
รวดเร็วทันใจ คือใครเอ่ยแม่เต้เอ๊ะเด็กๆตอบได้ไหมคะตอบได้ไหม
เอ๊ะติ๊กตอกติ๊กตอกใครนะ
ไหนตอบพร้อมกันสิ 1 2 3
บุรุษไปรษณีย์ค่ะ
บุรุษไปรษณีย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นคนส่งจดหมายใช่ไหมคะแม่เต้จ๋าคือบุรุษไปรษณีย์เอ๊ะบุรุษไปรษณีย์ส่งจดหมายแล้วก็ส่งอะไรกันแม่เต้
ใช่ค่ะ ส่งค่ะ
เอ๊ะ พัสดุใช่ไหมคะ
ส่งพัสดุค่ะ
เอ๊ะพัสดุรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแม่เต้
พัสดุแบบนี้เลยค่ะ
โอ้พัสดุเป็นกล่องๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะมีกล่องเล็กกล่องใหญ่นั่นเองค่ะ
แม่เต้จ๋าถ้าเด็กๆจะส่งจดหมายเนี่ย
ค่ะ
ขั้นตอนการส่งจดหมายเนี่ยนะคะขั้นตอนแรกต้องทำไงก่อนคะแม่เต้จ๋า
เขียนจดหมายนั่นเองค่ะ
เขียนจดหมาย
ใช่ค่ะ เขียนจดหมาย
เขียนจดหมาย
แล้วขั้นต่อไปก็คือ
เอาจดหมายใส่ซองใช่ไหมคะต้องมีซองจดหมายใส่ใช่ไหมคะ
ใส่ซอง ค่ะ ก็จะมี
ใส่ซองจดหมายเสร็จแล้วก็จ่าหน้าซองนี
ผู้รั่บ ผู้ส่ง
มีผู้รับ
ผู้ส่ง
ชื่ออะไรที่อยู่นะคะแล้วก็ผู้ส่งใครเป็นคนส่งเนอะเขียนให้เรียบร้อย
เขียนชื่อที่อยู่ ใช่ค่ะ
เอ๊ะ เราเขียนจดหมายเสร็จแล้ว เอ๊ะแล้วเราอยู่ดีๆจะไปถึงผู้ส่งผู้รับไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้แล้วใครเป็นผู้ส่งล่ะคะ เราก็ส่งไปที่ไหนไปใส่ที่ไหนคะ
ที่
ตู้ไปรษณีย์ก่อนใช่ไหมคะ
ตู้ไปรษณีย์สีอะไรคะ
ตู้ไปรษณีย์สี
แดง
แดง เอ๊ะแล้วใครล่ะคะแม่เต้เราส่งที่ตู้ไปรษณีย์สีแดงเสร็จแล้วนะคะเราใส่ไปใน
ใช่ค่ะ
ตู้ไปรษณีย์สีแดงเลย ใครจะเป็นผู้มาเก็บมารับ ก็คือ
ก็คือบุรุษ
บุรุษไปรษณีย์นะคะแล้วก็ถ้าเราส่งพัสดุล่ะคะ
ไปรษณี ย์ พัสดุเหรอคะ ก็ไปส่งที่ทำการไปรษณีย์ค่ะ
ไปส่งที่ทำการไปรษณีย์นะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ส่งเข้าไปในตู้สีแดงไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ต้องไปที่ทำการไปรษณีย์นะคะ อันนี้เด็กๆก็ได้รู้ขั้นตอนของการส่งจดหมาย แล้วก็การส่งพัสดุแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ทราบด้วยว่าใครเป็นผู้นำจดหมายไปส่งให้เราก็คือ
บุรุษไปรษณีย์ค่ะ
บุรุษไปรษณีย์นะคะ เด็กๆทราบแล้วแม่เต้
ใช่
วันนี้แม่เต้มีการบ้านอะไรให้กับเด็กๆนะ
วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
เล่มนี้เลยเอาละแล้วแม่เต้จ๋าหน้าไหนเอ่ยว้าวอันดับแรกเลยค่ะหน้านี้ค่ะหน้านี้หน้านี้หน้านี้
ว้าว เขียนตามรอยปะ
เขียนตามรอยปะนะคะ เลขอะไรนะแม่เต้
เลข8
เลข8ได้แล้วลองนับสิคะ8จริงหรือเปล่า
1
2 3
4 5
6
7 8
ก็เป็นเลข8นะคะเขียนตามรอยปะ2บรรทัดแล้วก็เขียนชื่อด้วยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนะลูกนะ แล้วก็ระบายสีใช่ไหมแม่เต้
ค่ะ
ต่อไปแอนแอน
ต่อไปเลข9
ใช่หรือเปล่าแม่เต้
เรามานับกัน
พร้อมกันเลยนะคะนับค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ว้าว9นะคะรอย
เขียนตามรอยปะ
2บรรทัดเสร็จแล้วก็เขียนชื่อนะคะ
ระบายสี
แม่เต้จ๋าการบ้านวันนี้2หน้านะคะทำให้สวยงามเลยเอาละค่ะแม่เต้วันนี้แม่เต้มีอะไรฝากเด็กๆจ้า
อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ
วันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย